หนึ่งแผงนี่มันกี่โลอ่ะ
ก็อยู่ประมาณหกโลครับแต่ว่าถ้าทำทำสำเร็จรูปออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณสี่โลกว่าครับ
วันหนึ่งนี่เราใช้อย่างเงี้ยประมาณกี่แผงคะ
ประมาณยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบกว่าแผง
ลักษณะหนังจะพองๆนะครับเนื้อของเราจะฉ่ำหมูกรอบของเราจะไม่แห้งนะฮะกรอบนอกนุ่มใน
เฮียใช้เวลาทำนานหรือคิดค้นนานไหมคะ
หลายปีก็ประมาณหกเจ็ดปีอะครับ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นฟูขนาดนี้
อื้อหือนี่มันคัดหมูเปล่าเนี่ย
ค่ะพี่ก้อยกับไอเดียนะคะ พวกเรามาจากช่อง Foodie Girl ค่ะ
ค่ะวันนี้พี่ก้อยกับไอเดียนะคะมาอยู่บนถนนสามัคคีจังหวัดนนทบุรีนะคะวันก่อนนะเรามาเยี่ยมญาติกันไอเดียหลับอยู่นะคะขับรถผ่านแล้วเห็นร้านนี้สงสัยมากเลยว่าทำไมร้านเขาเนี่ยคนลุมเยอะมากเลยนะคะก็เลยไปจอดรถตรงเซเว่นน่ะแอบเลียบเลียบเคียงเคียงถามคนละแวกนี้ดูว่าร้านนี้เขามีดีตรงไหนเหรอโอ้แต่ละคนเขาบอกว่าอร่อยมากๆแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน
ก่อนจะไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้พี่ก้อยกับไอเดียคนละหนึ่งไลค์ค่ะ ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ
ค่ะถ้าทำครบหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลยนะคะไปเลยค่ะไป ตอนนี้พี่ก้อยมาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วเดาได้เลยว่าต้องชื่อเฮียตีแน่นอนเลย <laughs> สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกเฮียตีนะจ๊ะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะเฮียตีชื่อร้านว่าอะไรคะ
ตามชื่อเลยครับ <coughs> เฮียตี๋ ช.บางกรวยครับ
ค่ะแล้วเฮียตีเปิดร้านปิดร้านกี่โมงคะ
เอ่อ สิบโมงถึง สองทุ่มครับ
ค่ะมีวันหยุดไหมจ๊ะ
วันหยุดของเราหยุดทุกเดือนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่แน่นอนนะครับ
อืมงั้นตีไปว่าเปิดทุกวันก่อนแล้วกันนะคะ เฮียตีขายอะไรบ้างคะที่ร้าน
ก็ หลัก ๆ ก็จะเป็นเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบ แล้วก็ก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ
ค่ะ ก๋วยจั๊บน้ำข้นน้ำใสไม่มี
ไม่มีครับ
ค่ะแล้วเฮียเริ่มต้นขายชามละเท่าไหร่จานละเท่าไหร่
เอ่อ เริ่มต้นด้วย ห้าสิบห้า บาทครับ
มีพิเศษไหมเฮีย
มีครับ หกสิบห้า
ค่ะ
บาทครับ
หกสิบห้าบาทแล้วหมูกรอบนี่ขายยังไงถ้าเป็นขีดนะคะ
ขีดละ เจ็ดสิบ บาทครับ
ขีดละเจ็ดสิบแล้วหมูแดงเท่ากันไหมคะ
เท่ากันครับ
เท่ากันเหรอคะหมูแดงนี่ใช้ส่วนไหนทำคะ
จะเป็นเนื้อสันในอะครับ ของเราจะต้องหมักข้ามคืนน่ะครับ
จ้ะ
หมักข้ามคืนแล้วก็อบ
อบกับย่างเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ ของเราใช้ถัง
ค่ะ
ถังอบ
เป็นเตาแก๊สหรือเตาถ่านคะ
เป็นเตาแก๊สครับ
เตาแก๊สใช่ไหมคะอ๋อแล้วเฮียมีเครื่องอะไรในก๋วยจั๊บบ้างคะ
เอ่อ ของเราก็จะมีหมูกรอบหลัก ๆ แล้วก็กระเพาะ
อืม
ไส้ ไข่ เลือดครับ
ค่ะน้ำซุปนี่มันจะมีกลิ่นพะโล้หรือกลิ่นยาจีนมากกว่าคะ
กลิ่นพะโล้ครับ จะเป็นพะโล้ใช่ครับ
พะโล้นำใช่ไหมเฮีย
ครับ
ก็ค่อนข้างครบเลยนะเฮีย
ครับ
ที่ก๋วยจั๊บพึงจะมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้คือวัตถุดิบหลักๆ
อ๋อค่ะ หลักๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอย่างหมูกรอบเนี่ยมันเป็นสูตรแบบไหนคะ
ลักษณะหนังจะพอง ๆ นะครับ แล้วก็
เออ
เนื้อของเราจะฉ่ำ หมูกรอบของเราจะไม่แห้งนะครับ
ค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน หมูเราต้องคัดหมูอะครับ ต้อง ต้องคัดพิเศษอะครับ
ค่ะ
เพื่อความที่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ เออ
ถ้าหมูเราไม่คัดเนี่ยมันก็จะมันนะครับ
อ๋อ คือต้องเลือกใช่ไหมเฮีย
ต้อง ต้องคัดครับ
ค่ะ
พิถีพิถันนะครับ <chuckles>
ค่ะก็เห็นเนี่ยแผงแผงหนึ่งเนี่ยมันใหญ่มากเลยหนึ่งแผงนี่มันกี่โลอ่ะ
ถ้าสด ส ก็อยู่ประมาณ หก โลครับ แต่ว่าถ้าเราทำสำเร็จรูปออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณ สี่ โลกว่าครับ
จากหกโลเหลือสี่โล
สี่ โลกว่า
หนึ่งแผงเนี่ยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ
อ๋อ
น้ำหนักมันจะหาย จะรีดน้ำมัน รีดอะไรออก
ค่ะแล้ววันหนึ่งนี่เราใช้อย่างเงี้ยประมาณกี่แผงคะถ้าสาขาเนี้ย
ก็ประมาณ สิบ กว่าแผงอะครับ
ค่ะขายดีกว่าสาขาแรกไหมคะมีสาขาไหมคะ
มีครับ
สาขาแรกอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ซอยบางกรวยครับ
อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหมปัจจุบันนี้ค่ะอันไหนขายดีกว่า
<laughs> เป็นต้นตำรับครับ <chuckles>
อ๋อต้นตำรับนี่กี่แผงอะวันหนึ่ง
เอ่อ ก็ ยี่สิบ กว่าครับ
ยี่สิบกว่าแผงเฮียเปิดร้านตรงเนี้ยสาขานี้มากี่ปีแล้วคะ
เอ่อ เพิ่งจะ แปด เดือนครับ
แปดเดือนเองเหรอคะอ๋อแล้วสาขาแรกอะกี่ปีแล้ว
อา สามสิบสอง ปีแล้วครับ
สามสิบสองปีแสดงว่าเฮียตีเนี่ยเป็นรุ่นที่สองใช่ไหมคะเออแล้วเฮียตีเรียนรู้จากคุณพ่ออยู่นานไหมคะ
ก็ตั้งแต่เด็กอะครับ <laughs>
อ๋อคือคลุกคลีตีโมงกันอยู่ในร้านมาแล้วอย่างวันแรกที่เฮียมาเปิดร้านตรงเนี้ยเป็นยังไงผลลัพธ์ออกมา
ครับ ดีมากครับ ดีเกินคาด
คุณพ่อเคยเล่าให้ฟังไหมคะกว่าจะได้สูตรหมูกรอบอันเนี้ยของชอบางกรวยขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาทำนานไหมคะ
คือเราทำเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเราพัฒนา พัฒนาขึ้นมาใช้เวลานานครับ ให้มันสุดอะ มันก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปอะครับ
กว่าจะได้สูตรหมูกรอบแบบนี้เฮียใช้เวลาทำนานหรือคิดค้นนานไหมคะ
ก็หลายปีครับ ประมาณ หกเจ็ด ปีอะครับ
อืม
กว่าจะได้ออกมาครับ
ที่มันมีหนังฟู
ใช่
กรอบแบบนี้ใช่ไหมคะไอเดียมาครบหมดแล้วนะอ่าเดี๋ยวมาแนะนำกันดีกว่าว่าเรากินอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไอเดียยกนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างของไอเดียเลยนะคะข้าวหมูแดงหมูกรอบไข่นะคะหกสิบห้าบาท
ได้ค่ะ โอ้โฮ
เยอะไหม
โอ้ เยอะมาก
อ่าอันนี้ของแม่แม่ราดไปแล้ว <laughs> แม่ราดพริกไปแล้วคือเหมือนกันกับของไอเดียเลยข้าวหมูแดงหมูกรอบไข่หกสิบห้าบาทค่ะจานตรงกลางนี้นะคะตากล้องสั่งมากินกับข้าวนะคะเป็นหมูแดงหมูกรอบสับเปล่านะคะขีดละเจ็ดสิบอันนี้สองขีดร้อยสี่สิบค่ะเขาจะให้น้ำซุปมาด้วยนะคะน้ำราด
โอ้โฮ โอ้โฮ นี่ให้มาเต็มถ้วยเลย
สวยไหม
สวยมาก
งดงามน่ากินเนาะอันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บรวมนะคะรวมทุกอย่างเลยนะคะรวมเครื่องทุกอย่างเจ็ดสิบห้าบาทค่ะพิเศษนะอันนี้ธรรมดาก๋วยจั๊บหมูกรอบอย่างเดียวหมูกรอบอย่างเดียวห้าสิบห้าบาทค่ะ
ตอนนี้ของตากล้อง
<laughs> ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะแย่งกินให้หมดเลยน่ากินมากเลยค่ะไอเดียหน้าตามีความสุขอิ่มสุขมากเลยหน้าอย่างเงี้ยดูเลยค่ะของพี่ก้อยหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆอืมอือหือโหหนังมันฟูมากเลยอ่ะเนอะคือหนังมันฟูกรอบเลยนะคะมันไม่ได้เป็นการกรอบแบบแข็งๆนะคะมันเป็นการกรอบแบบมีความเบานิดๆนะแต่มันจะมีความหอมด้วยนะเอออร่อยเนอะ
<chuckles> อืม รู้ไหมว่าตอนเดียไปดูพี่เขาหั่นอยู่อยากจะถามพี่เขาว่าพี่ไม่หิวบ้างเหรอ
อืม
<chuckles>
<laughs> อย่างกับผ้าห่มโมเดลอะ
ร้านนี้งานอลังการ
เออทำไมชิ้นมันใหญ่อย่างเงี้ยดูดิ
อืมชิ้นใหญ่แต่บางๆเคี้ยวง่าย
โห อืมนุ่มหมูแดงแบบเจอพริกเข้าไปอร่อยมากเลย
ไอ้พริกนั่นพริกอะไร
อืมมันเป็นซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำที่มันมีรสเค็มแล้วมันมีความเผ็ดของพริกขี้หนูซอยอ่ะอร่อยดีตอนไปถ่ายอ่ะเห็นไหมว่าเขาใช้ไข่อะไรอ่ะ
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ดเหรออ่ามาลองกันแม่ราดน้ำเยิ้มๆแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม นี่เลยไอเดียมีน้ำถ้าไอเดียไม่พอไอเดียราดน้ำเพิ่มเลยขอกินหมูกรอบอีกคำหนึ่งนะคะ ดูด้านหน้าดิ โรบินฮูดเต็มเลยอ่ะ
อืม
อืมทำไมคนเยอะจัง
ตะกี้นี้ได้ยินเฮียตีบอกว่าให้เร่งๆเลยเพราะว่าออเดอร์เยอะมาก
ให้เร่งๆเลย จริงเหรอ มาทำหมูกรอบขายกันเหรอไหม
ถ้าไอเดียมีตังค์เดี๋ยวเดียออเดอร์เลยสองร้อย
สองร้อยเลยใช่ไหมเดี๋ยวมาลองชิมก๋วยจั๊บกันนะคะ ของพี่ก้อยกินกับไอเดียสองคนเนี่ยคือสั่งแบบรวมเลยพิเศษ
นี่หน้าตาคล้ายกระเพาะปลาเหมือนกันนั้น
เออเนอะไม่รู้จะยังกรอบอยู่เปล่าพิสูจน์ก่อนเลยค่ะหมูกรอบที่อยู่ในน้ำซุปก๋วยจั๊บนะคะ
โอ้ย
อืม
อุ้ยน้ำซุปอร่อยอ่ะ
อืม น้ำซุปดีเลยเนาะว่าไหมอืมถึงแม้เราวางไว้อะมันจะอุ่นๆไม่ถึงกับร้อนฉ่าเนอะคือมันมีความเข้มข้นมากเลยอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ก้อยลองกินตัวเครื่องในดูนะกระเพาะหมูลองดูนะว่าเปื่อยไหม
ว้าว
อืม
เป็นไงคะ
เปื่อยมาก
นี่รู้ไหมไอเดียชอบช้อนแบบนี้มากมันไม่บาดปาก
เออจริงด้วยลืมสังเกตเลยใช่ใช่ใช่ช้อนดีมาก อร่อยอ่ะก๋วยจั๊บคือดีมาก
ช้อนดีก็กินอร่อยขึ้น
อืมเดี๋ยวพี่ก้อยขอลองไส้อีกชิ้นหนึ่งนะคะเขาจะมีกระเพาะกินไปแล้วเนอะอันนี้ไส้ไอเดียหมูกรอบเหมือนเดิม ของเขาตุ๋นเปื่อยมากเลยไอเดียแล้วมันจะมีความหอมด้วยนะในไส้ของเขาอ่ะอืม
ไอเดียขอจัดชิ้นใหญ่ๆเลย
ตุ่มๆเลยใช่ไหมแม่ขอเลือดดู
อืม
อืมเลือดนุ่มมากเลยแล้วก็หอมด้วยอ่ะ ร้านที่เขาทำเลือดได้หอมแบบรสชาติดีนี่คือเก่งเนอะ ต้องยอมเลยอ่ะ ดูดูหนังดูหนัง <laughs> ไม่ใช่หนังแบบ Netflix นะ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นฟูขนาดนี้
คือ เนี่ยเดี๋ยวลองทดสอบประสิทธิภาพความแบบดังของมันเดียวไหมเอาไหมนะลองฟังกันนะคะหนึ่งสองสาม
อื้อหือ
อื้อหือ นี่มันคัดหมูเปล่าเนี่ย มันยังไม่จบนะคะมันยังไม่จบเรื่องนี้มันยังไม่จบ อื้อหือกรอบระดับโอลิมปิกเลยได้ไหม
ได้เลย
สำหรับร้านเฮียตี๋ชอบางกรวยเนี่ยนะคะพี่ก้อยเชื่อว่านะช่อง Foodie Girl อ่ะไม่ใช่ช่องสุดท้ายที่จะมาถ่ายร้านเขาแน่ๆเลยค่ะเนื้อหมูแดงของเขาเนี่ยหั่นมานะชิ้นบางๆอ่ะแต่แผ่นค่อนข้างใหญ่เลยค่ะตอนกินเนี่ยสัมผัสได้เลยว่านุ่มแล้วก็ไม่แห้งนะคะส่วนหมูกรอบเนี่ย คือเฮียเขาอ่ะหั่นมาชิ้นค่อนข้างใหญ่ปรุงรสมากำลังดีความเค็มเนี่ยไม่มากเกินไปนะคะส่วนตัวหนังเนี่ยไม่รู้เขาทำยังไงเนื้อออกมากรอบแบบละมุนมากๆเลยแทบจะไม่มีส่วนแข็งเลยอะค่ะกินคู่กับน้ำราดที่ออกรสหวานๆเค็มๆเข้มข้นนะอร่อยมากยิ่งเติมด้วยน้ำจิ้มซีอิ๊วพริกสดเนี่ยนะคะโอ้โหเด็ดขาดทุกคำเลยค่ะเลื้อยมาถึงในส่วนของก๋วยจั๊บนะคะเขาปรุงน้ำซุปอะออกมาค่อนข้างดีนะคะไอเดียเนี่ยซดไปเยอะมากๆเลยค่ะส่วนเครื่องอื่นๆนอกเหนือจากหมูกรอบของเขาแล้วพี่ก้อยชิมแล้วพี่ก้อยก็คิดว่าอร่อยตามปกติได้มาตรฐานค่ะถนนสามัคคีเนี่ยไอเดียเห็นไหมมันเป็นถนนเส้นเล็กๆนะรถวิ่งได้แค่สองเลนนะ
อืม
นึกถึงวันนั้นนะถ้าไม่ได้ผ่านมาแล้วก็มองมานะก็คงไม่ได้กินหมูแดงหมูกรอบอย่างเงี้ย
อืม
เอาเป็นว่านะใครที่เป็น เอฟ ซี ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะถ้าไม่มากินร้านเนี้ยบอกได้เลยถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะสุดยอดจริงๆค่ะ
ห้ามพลาด
เป็นไงอิ่มจุก
โอ้ อิ่มจุก
แม่แอบเห็นไอเดียกินหมูเล่นหมดเลยเหลือข้าวเขาให้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ให้เยอะมากเลย คนตักนี่ตักแบบจ้วงเลย
เออ จ้วงเลยใช่ไหมก็ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งไลค์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ค่ะไปตามต่อได้ที่ไหนคะ
Facebook Instagram แล้วก็ TikTok แล้วก็ Twitter Foodie Girl ค่ะ แล้วก็อย่าลืมสติกเกอร์ไลน์ของน้องไอเดียด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสติกเกอร์ไลน์อุดหนุนกันหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ